ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวีเช่นเคยครับ พามาดูเจ้า แอล สามหก ศูนย์แปด เอส พี เสียโน้ตกันหน่อยท่อลั่นๆ จัดหนักจัดเต็ม สุดยอดของความเสียง เสร็จครับไปที่เรียบร้อยครับกินหมูครับงานปั่น อันนี้น่าจะ วิ่งหาทางออก เสียงนี่แสบดากมากเลย จีเฮเนียเทิร์นเนี่ย เสร็จแล้ว ฮะ โอ้ย สวิกล่าเนี่ยตาดูทำไมไอ้ โอ้ สปอตไลท์ใหม่ แล้วอูเดิมอีกเนี่ยนี่ อูเดิมเถิด นี่ครับ น้องมันก็เข้าใจทำนะ ไฟ โอ้โหมันล่อเอาสายแข็งมาเลย จำสายยางดี ใส่สวิตช์เครื่องบินนะครับ นี่ จ้ำกาวแต่นี่นะครับ มัน เล่นสายไฟบ้านเลย สอเสียบดาครับ ท่อน่าจะเป็นอะไรเนี่ย อันบอกอันหรืออ้นท่อซิ่งนะครับ ไปได้ได้ทั้ง ได้ทั้งลำครับได้ทั้งท่อเลย นี่ถามน้องเมื่อกี้น้องมันก็บอกว่าเสร็จแล้วครับไม่มีงานแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับขอสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับขอสวัสดีครับ